¿Qué No. thank <laughs> you เขาอย่างตัวนั้นมีเขาลูกมันลูกก็ลูกมันก็เหมือนกันบางตัวก็มีเขาบางตัวก็ไม่มีเขามันก็บางตัวก็แล้วได้ได้เชื้อจากแม่บางตัวก็ได้เชื้อจากพ่อ 对。